มะปรางโอบออกอีเวนต์คู่ครั้งแรกหลังเลิก ฝ่ายหญิงนอยโดนว่าแรง โดนจับตามองออกอีเวนต์คู่กันครั้งแรกสำหรับอดีตคู่รักมะปรางอลิสาขุนแขวงและโอบโอบนิธิ วิวรณ์ธนวรางแม้จะเพิ่งเลิกรากันไปไม่นานแต่ก็ยังสามารถร่วมงานกันและเป็นเพื่อนกันได้ ซึ่งมะปรางเปิดใจในการสัมภาษณ์คู่ว่ายอมรับนอยเพราะข่าวค่อนข้างแรง ไม่โกรธกรณีพี่สาวของโอบออกมาโพสต์ในเชิงแซะและต่อว่า โดยมะปรางเผยว่าเรื่องพี่สาวไม่ติดใจอะไรค่ะเราเข้าใจว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวพี่เขาไม่เคืองไม่โกรธเลยค่ะ เพราะทุกวันนี้มีสิ่งที่ต้องโฟกัสเยอะมากเราต้องมีสมาธิและโฟกัสกับสิ่งตรงนั้น สนิทกันไหมก็สนิทนะคะก็ยังไปงานรับปริญญาเขาที่ต่างประเทศแต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้น น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดหนูก็ไม่ได้คุยหรือพิมพ์ไปหาส่วนตัวด้วยค่ะ